สวัสดีครับ ผม Akangee จากเพจ Mahaheng ประกันภัยครับ วันนี้เอาใจสุภาพสตรีครับที่ขับรถครับผมเรื่องของคราบครับเครื่องสำอางครับที่มันติดในรถนะครับ ส่วนใหญ่แล้วครับท่านก็อาจจะติดเรื่องของน้ำยาทำความสะอาดในรถเอาไว้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราฉุกเฉินเราไม่ได้ซื้อครับ เราใช้อะไรทดแทนได้บ้าง อย่างเช่นครับ รอยคราบลิปสติกแบบนี้ครับ ถ้าเกิดว่ามันติดเลอะในรถครับ เราสามารถใช้น้ำยาล้างจานนี่แหละครับ เอามาชุบใส่ฟองน้ำครับ ถูบริเวณที่มีรอยลิปสติกครับ ก็จะเป็นการทำความสะอาดได้ หรือว่าพวกคราบรองพื้นครับ ถ้าเป็นคราบรองพื้นนะครับ เพียงเราอะครับเอาผ้าชุบหมาดๆกับน้ำอุ่นครับ แล้วก็รีบเช็ดครับ รอยคราบก็จะหายไป หรือว่าถ้าเป็นครับพวกคราบรอยด่างแป้งพับแบบนี้ครับ วิธีบ้านๆของเราก็คือน้ำสบู่กับแปรงสีฟันนี่แหละครับ เอามาขัดครับ ก็จะทำให้รอยแป้งครับหลุดออกไปได้ ทีนี้ครับถ้าเกิดว่าข้อสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเปื้อนปุ๊บอะครับ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสทำความสะอาดนะครับ รีบทำทันทีครับ เพราะไม่งั้นครับรอยมันก็จะฝังติดเอาไว้ครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อแนะนำเพิ่มเติมตรงไหนครับ พิมพ์คอมเมนต์บอกผมมาได้ครับ ผมก็อยากจะรู้เพิ่มเติมเหมือนกันครับ ก็จะได้ดูแลรถของท่านให้สะอาดเอี่ยมอ่องครับ มีข้อสงสัยครับ ติดต่อ Facebook Mahaheng ประกันภัยได้ครับ Mahaheng ภาษาอังกฤษประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ